ถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจจงหยุดคิดที่จะไปเปิดหรือจะไปเช่าสำนักงานครับ เพราะในการทำธุรกิจในยุคนี้นั้นนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเยอะครับ หรือไม่จำเป็นต้องไปเปิด หรือไปเช่าสำนักงานตามย่านธุรกิจแถวสีลมหรือแถวสาทรนะครับ เพราะ 1 บริษัทในยุคนี้นั้นนะครับเท่ากับ 1 โฟลเดอร์ในมือถือหรือใน iPad ของคุณแค่นั้นเองครับ และมันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีความสนุกกับการที่ได้ออกมาทำธุรกิจของคุณด้วยครับ เพราะคุณไม่ต้องกดดันเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นเองครับ และคุณก็อยากตื่นมาทำธุรกิจของคุณทุกๆวันนั่นเองครับ เพราะคุณไม่ต้องไปเสียเวลาเรื่องรถติดด้วยครับ และคุณสามารถจะทำธุรกิจของคุณได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตามที่คุณสะดวกเลยครับ และอีกข้อหนึ่งครับ คุณก็สามารถที่จะมีสื่อหรือช่องทางการโปรโมทสินค้าหรือแบรนด์ของคุณได้แบบง่ายๆฟรีๆในยุคนี้นะครับ เพียงใช้แค่มือถือเครื่องเดียวหรือ iPad เครื่องเดียวเท่านั้นเองครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในยุคนี้ได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ